บาดแผลจากแม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดจากความรุนแรงหรือการทอดทิ้งอย่างชัดเจนเสมอไปนะคะ บ่อยครั้งบาดแผลนั้นซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วก็เงียบงัน เช่น แม่ที่ไม่เคยเข้าถึงความรู้สึกของเราเลย เพราะมีเรื่องให้คิดให้กังวลมากมายในโลกของเขา แม่ที่วิจารณ์เราคาดหวังให้เราต้องสมบูรณ์แบบ หรือควบคุมชีวิตเราเกินไป แม่ที่ฝากความรู้สึกและความทุกข์ไว้กับเรา ทั้งที่เรายังเด็กเกินกว่าจะรับไหว หรือแม่ที่ปิดกั้นความรัก ไม่แสดงความอบอุ่น และทำให้เรารู้สึกว่าอารมณ์ของเรานั้นไร้ค่า บาดแผลเหล่านี้ค่ะ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา แต่ลึกลงไปในใจ มันกัดกร่อนแล้วก็ทิ้งเงาในความสัมพันธ์ของเรา จนเราโตขึ้น ก็ยังรู้สึกเจ็บปวดไม่จาง การเข้าใจบาดแผลนี้นะ คือก้าวแรกสู่การเยียวยาอย่างแท้จริงค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของการกล่าวโทษแม่นะคะ เพราะแม่เองก็อาจสืบทอดบาดแผลนี้มาจากผู้คนที่เคยดูแลเธอเช่นกัน ในวัฒนธรรมหลายแห่ง โดยเฉพาะที่ยกย่องความสำเร็จและความเชื่อฟัง บาดแผลเหล่านี้กลับถูกปกปิดไว้ด้วยความปกติ จนเราแทบไม่รู้ว่ามันคือแผลลึกในใจ แต่ลึกลงไปในหัวใจของเด็กน้อยภายในตัวเรา ก็ยังร้องไห้โหยหาความรักที่ไร้เงื่อนไข ความปลอดภัยทางอารมณ์ที่มั่นคง และอิสรภาพที่จะได้แสดงออกถึงความต้องการ โดยไม่มีความรู้สึกผิดหรืออาย แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ได้รับการเติมเต็ม เด็กคนนั้นจึงต้องเก็บข้อความไว้ในใจว่า ความต้องการของฉันมันมากเกินไป หรือฉันต้องเป็นผู้ดูแลตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไป นี่ก็กลายเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ฝังลึก จนกลายเป็นวิธีที่เราเชื่อมต่อกับคนรอบข้างและตัวเองค่ะ